กลับมาพูดคุยกันในรายการ Krobkrueng เรื่องสุขภาพหลังจากที่เราดูสกู๊ปกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะ ถึงเกี่ยวกับสุขภาพของเหงือกนะพี่ตั้มนะ
ครับผมอืม
มันแบบเป็นอันเล็กๆ <laughs> อยู่ในช่องปากเราแต่ว่าสำคัญมากๆจริง ๆค่ะคุยกันสองคนน่าจะไม่รู้เรื่องนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ตอนนี้ค่ะเราเชิญผู้เชี่ยวชาญนะคะมานั่งอยู่กับเราแล้วค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะทันตแพทย์พิมสิริ ถุงสุวรรณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
คุณหมอคะสุขภาพปากนี่มันดูแบบ
อืม
มันดูใหญ่อะ <laughs> มันต้องแบบว่ารวม
มันปากอะ
มันรวมอะไรบ้างคะคุณหมอ
เรารวมหลายอย่างอืม
ก็ทุกอย่างที่อยู่ในปากเรามีฟัน
ครับ
มีเหงือก มีลิ้น มีกระพุ้งแก้มทุกอย่างเพดาน
ครับ
โอ้ลืมไปเลยอ่ะ
ปาก
อืมลืมกระพุ้งแก้ม
ลืมกระพุ้งแก้ม
เพดานปาก
อยู่ในปากด้วยเอาเพดานอีก
อ่าแล้วก็ใช่ลิ้นไก่นะอาจจะส่งคนอื่นไปหน่อย
ลิ้นไก่
ฮะ
เอาเหรอ
ก็ได้ ส่งแผนกคอไปหน่อยก็ได้
เอาเหรอคะ
โอเค
อ๋อโอเคมันจะโอ้มันก็เยอะเหมือนกันนะ
มีหลายส่วนมีหลายส่วน
ค่ะจริงๆคือเน้นฟันกับเหงือกนี่แหละ
ครับผม ครับอืม
เพราะมันแบบมันเยอะเนาะ
ครับอืม
ใช่ไหมคะคุณหมอ
เยอะเยอะ
มันสุขภาพปากที่ดีควรจะเป็นยังไงคะคุณหมอ
ครับ ครับ
ก็คือมีฟันที่แข็งแรงแล้วก็มีเหงือกแข็งแรง
อืม อืม
ก็คือไม่อักเสบไม่มีปัญหาฟันโยกอะไรพวกเนี้ยค่ะนั่น
ครับ
ค่ะ
ครับ
แหละนั่นแหละ
เอ
อืม
ง่ายๆ
อ
ประมาณนั้นนะครับ
อืมอืม
เอาให้ครบถ้วน
อืม
อืม
ตอนเด็กๆเคยได้ยินไหมครับที่เขาชอบพูดประมาณว่าเหงือกจ๋าฟันลาก่อนอะไรเงี้ย
ประจำ
เดี๋ยวนี้ก็ยังได้ยินอยู่นะ
บ่อยเลยเนาะเออยังได้ยินอยู่นะครับแล้วเหงือกกับฟันเนี่ยเขาแบบเขายังไงครับเขาสำคัญหรือว่าสัมพันธ์กันยังไงครับ
ใช่ก็คือฟันซี่หนึ่งที่เราเห็นในช่องปากอะจริงๆเขาจะมีรากฟัน
ค่ะ
ครับ
ซึ่งรากฟันอันเนี้ยมันจะอยู่ในกระดูก คือนึกถึงเสาเข็มนั่นน่ะอย่างนั้นน่ะ
อ่า
อ่
อยู่ในกระดูกใช
รากฐานของตึกนะครับครับครั
่
า
บ
แล้วบนกระดูกก็คือมีเหงือกคลุม
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเรื่องเหงือกเรื่องอะไรฐานที่รองรากฟันไม่ดีเนี่ยฟันเขาก็ไป
ครับ
อื
เหลือไว้แต่เหงือกให้ดู
ครับ
ม
ต่างหน้า
อ๋อ
อย่างนั้น
<laughs> นั่นจึงที่มาของเหงือกเหงือกจ๋าฟันลาก่อนไปซะแล้ว
ใช่ ใช่
อ่านะคะคือเขาก็จะยึดอยู่ติดกัน
อ๋อครับผม
ใช่เขารักกันนะเขาต้องอยู่ด้วยกัน
ครับ ครับอืม
เออคือเรามีความรู้สึกว่าเหงือกมันแบบมันดูแบบอ่อนนุ่มอ่ะ
อ่า
มันบางมากนะ
มันเหมือนอย่างนั้น
หรอคะคุณหมอ
เหงือกมันบางนิดเดียว
ครับ
เหงือกเนี่ยมันคือ
แต่เขากลับกลาย
เนื้อเยื่อไหมคุณหมอหรือว่ามันคืออะไรคะ
ใช่ มันคือเนื้อเยื่อบางๆที่คลุมกระดูก
อืม ครับ
ก็มีกระดูกแล้วก็มีเหงือกบางๆคลุมอยู่เนี่ยค่ะ
ส่วนเหงือกนี่ไม่ได้รวมกระดูกถูกไหมครับ
ไม่รวมไม่รวมตรง
ครับอืม
อืมในเหงือกเนี่ยก็จะมีเส้นประสาทมีเส้นเลือดมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นั้นอ่ะอืม ใช่ก็เหมือนผิวหนังเราอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ๋
แต่เขาเป็นเหงือก
ครับ
อืม
อ
อืมแล้วถ้าอย่างนั้นโรคที่เกี่ยวข้องกับเหงือกมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเหงือกอักเสบ
ครับ
แล้วก็โรค
เหงือกอักเสบ
ใช่ก็คือเป็นโรคเหงือกนี่แหละเขาเรียก gingivitis เหงือกอักเสบแต่ว่าถ้าเป็นมากขึ้นไปเนี่ยมันจะไปลุกลามถึงกระดูกที่รองรากฟันด้วย
ครับผม ครับ ครับผม อ
ก็จะเป็นปริทันปริก็คือรอบๆทันฟันรอบๆฟัน
ืม อ๋อ อ๋อปริทัน
ปริทัน
คุณหมอแล้วมันมีโรคที่หนูเคยได้ยินเป็นภาษาโบราณมากเลยโรครำมะนาด
โอ้
ตัวไหนเลย
เฮ้อ เอาอันเดียวกันเหรอฮะ
เออใช่อันเดียวกันเลย
นั่นมันต้องมีหลายชื่อด้วยคุณหมอ
โอ้ชื่อแปลกๆจังเลยอันเหรอฮะแตกต่างยังไงไหมฮะครับ
อันนั้นเป็นโรคแบบ อันเดียวกันเลยรำมะนาดกับโรคปริทันเนี่ยอันเดียวกัน
เหรอครับปริทันกับรามนาถเนี่ยนะฮะ
คือมันต้องมีสักชื่อหนึ่งที่ง่ายนะทำไมเธอถึงมีทั้งสองชื่อที่ยากฉันไม่
เลยค่ะ <laughs>
ก็คือโรคเหงือก
เข้าใจ
เออ
หรือเปล่า
เอออันนี้แหละอันเนี้ยแหละอันเนี้ยแหละอืมอืม
ง่ายยังอ๋อ อ๋อโอเค อืม
รามนาถปริทัน
รำมะนาดปริทัน
งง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 
ฉันเครียด ถ้าเกิดไปถึงแล้วเราไม่มีความรู้มาก่อนหมอบอกน้องคะน้องเป็นปริทันหนูคิดว่าหนูตายวันตายพรุ่งเลยนะพี่คือมันดูแบบ
เออ
มันดูรุนแรง
ไม่ใช่มันอารมณ์เหมือนกับแบบชื่อไทยกับชื่อสากลหน่อยอย่างเงี้ยเอ
อืม อ
อ๋อเหรือเออดู
ม
อ
ประหลาดทั้งคู่เลย
จำไม่ได้
เอ
คุณหมอค่ะ
จำยาก
อ
เหงือกอักเสบเหงือกหนูเคยได้ยินเหงือกบวม
ครับ ครับผมอืม
เหงือกร่น
อืม
อืม
อันนี้ก็เป็นโรคหมดเลยไหมคะคุณหมอ
ใช่ใช่
ครับ
และที่หนูเคย
เป็นความผิดปกติของเหงือก
หนูเป็นบ่อยมากเลยร้อนในที่เหงือก
เออถ้า
อันนี้เป็นโรคไหม
อ๋อเหรอ
อันนี้เป็น
ไม่เคยเป็นละเซ
เอ้ย
เหรอไปคือเหมือนเป็นร้อนในที่อื่นแหละแต่เป็นที่เหงือกเคยเป็น
ต้องเคยบ้างสิ
อ๋อ
ที่ลิ้น เคยเป็นที่เหงือกไหมก็น่าจะต้องเคยเป็นแหละ
ความจริงที่เหงือกกับกระพุ้งแก้มน่าจะเจอบ่อยกว่านะ
หนูเป็นที่เหงือกแล้วพอเป็นที่เหงือกปุ๊บคัน
โอ้คันด้วยเหรอคะ
อืม
ส่วนมากจะเจ็บ
คุณหมอหนูเป็นโรคร้ายเหรอคะทำไมคุณหมอทำหน้าอย่างนี้คะ
<laughs> ไม่
น่าสงสัยมากคุณหมอจับไปตรวจเลย
เปล่าไม่ค่อยเจอที่เป็นแบบว่าเป็นแผลในช่องปากแล้วคันไม่ค่อยเจอ
เหรอฮะฮะ ฮะ แปลกมากแปลกมาก
ฉันตกใจหมด
ไม่ค่อยเจอ
ใช่ไหมแปลกมากแปลกมาก
เลย คุณหมอทำหน้าเหมือนฉันกำลังจะตาย
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้น
หนูเป็นแผลที่เหงือกค่ะคุณหมอหนูคัน
เออฟังดูน่ากลัวแล้วคันแล้วคัน
แล้วหนู
ค่ะ
ไม่แผลที่เหงือกไม่แปลกแต่เป็นแล้วคันน่ะไม่ค่อยเจอแต่
ฮะ นั่นน่ะสิ
อ๋อเหรอ
สมมติถ้าเป็นโรคเหงือกอาจจะคันใช่แต่เป็นแผลไม่ค่อยเจอว่าคันไง
อืม เอาแล้วไง
แต่ละคุณพระ
นะเอาละฮะ
เออ ไปดูกันหน่อยละกัน
ไปดูหน่อยนะ
โอ้ตายแล้วไม่ต้อง
คืออาการคันเป็นทั่วตัวหรือยังไง
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นนะไม่ถึงขนาดนั้น
ครับ
โอเคโรคเหงือกมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณอยู่อย่างเงี้ย
เอาล่ะ ครับผม
อืม
เหงือกเอาเรามาคุยกันเรื่องเหงือกอะไรก่อนดีมดขอถามเหงือกบวม
เอาเอาโอเค
อ่า
มันบวมเพราะอะไรคะคุณหมอทำไมถึงบวม
เหงือกบวม
เหงือกบวมเนี่ยมันเป็นได้จากตัวเหงือกเนี่ยมันอาจจะมีหนองอยู่ข้างในเยอะ
น้องเดี๋ยว
ใช่
เอาแล้วไงล่ะ
นะ
ก็เนี่ยแหละที่บวมจากหนองนี่แหละ
ไอ้นี่ที่คันไหมเอาไม่ใช่นะฮะ
ไม่ค่ะ <laughs> อาจจะคันก็ได้เอออันเนี้ย
<laughs> คนละอันนะอ๋อ
เดี๋ยวนะ
แล้วก็เป็น
โอ้
บวมจาก
หนอง
บวมจากหนอง
หนองอีหนองนี่มาจากไหนคะคุณหมอ
ใช่แล้ว ก็หนองนี่ก็มาจากพวกเศษอาหารที่เรากินตกค้างมั่งหรือเป็นเนื้อเยื่อที่ตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อะไร
แล้วก็ลงไปแล้วก็บวม
แต่ไม่ใช่เกิดจากการอักเสบใช่ไหมครับนั่นคืออีกอันหนึ่งใช่ไหมครับที่บวมเกิดจากหนองเนี่ยแต่หนองไม่ได้เกิดจากการอักเสบนะ
เออ ใช่ คืออย่างนี้เหงือกบวมเนี่ยมันมีอยู่สองแบบนะคือเหงือกบวมแบบแดงๆเหงือกปกติสี
ครับ ครับ อ่า
เคย
ชมพู
ฮะครับ
เห็น
แต่อันเนี้ยเป็นสีแดงๆแล้วก็แบบอุ้ยโดนปุ๊บเลือดออกอันนั้นก็เป็นเหงือกบวมแต่บางคนบวมเป็น
ครับ
อืม
ก้อนๆเป็นถุงหนองก็มีนะคะ
อืม
อ๋อมีหลายแบบ
ใช่มีหลายแบบ
ทำไมนะอืม
ไอ้พวกนี้รักษายากไหมคุณหมอ
รักษาไม่ยากแต่คนไข้ต้องตั้งใจไป
ครับ
คือรักษาต่อเนื่องค่ะพวกนี้ไม่ใช่ว่าไปครั้งเดียวแล้วหายไปเลยเป็นปีๆส่วนมากจะนัดถี่ๆนิดนึง
ครับ
เวลารักษานี่เขาฉีดยาเหรอ
อืม
บางทีต้องฉีดยาฉีดยาแล้วก็คือฉีดยาชานะแล้วก็ลงไปทำความกลัวตรงนี้ใช่ไหมเอาไม่ฉีดก็ได้ทำสดเลย
นี่ไงเขาเลยไม่ไปคุณหมอหนูจะบอกให้ โอ้ยไม่
เอาแล้วไงล่ะ
ก็ได้
เอา
เป็นไงล่ะ
ก็คือจริงๆมันก็คือโอ้มันก็คือใถ้าเกิดเป็นนิดหน่อยเหงือกบวมนิดหน่อยเหงือกอักเสบนิดหน่อยแดงๆก็ไปขูดหินปูนธรรมดานี่แหละ
ฉีดเถอะ เนาะ
อ๋
ครับอ
เพราะถ้าเกิ
อ
ืม
ดว่ามีหินปูนมันก็ทำให้เหงือกบวมเหงือกอักเสบได้
อุ๊ยฉันอยากไปหาหมอฟันซะเลยตอนเนี้ย
อืม ครับ ครับ
<laughs> คือมันไม่ไหว
อา
<laughs>
แล้ว
ถ้างั้นแล้วกลับมาถามเรื่องเหงือกอักเสบบ้างต่างกัน
เออ
อืม
ยังไงครับ
เหงือกอักเสบก็คืออย่างที่เมื่อกี้บอกเหงือกคนปกติก็คือจะเป็นสีอาจจะเป็นสีชมพูแน่นๆโดนก็
ชมพูอา ค่ะ
ครับ
ไม่ค่อยเลือดออกแต่เวลาเป็นเหงือกอักเสบก็คือจะเป็นบวมแดงตรงขอบเหงือก
ครับผม
อ๋
อืม
แล้วก็บางทีแปรงฟันแล้วโอ้โหเลือดออกเต็มเลย
อ
อ
เนี่ยแหละอัน
อ๋อือันนี้
ม
นี้เหงือกอักเสบ
มันคนละโรคกับลักกระปิดลักกระเปิดใช่ไหมคะ
คล้ายๆกันเลย
อืม
อ๋อ
มันก็คล้ายๆกันอะ
เป็นอาการคล้ายๆ
คล้ายๆกันโดนแล้วเลือดออกเงี้ยเลือดออกตาม
ครับ อืม
เออ
ไรฟันเงี้ย
ครับเพียงแต่ว่าลักปิดลักเปิดอาจจะไม่มีสาเหตุเป็นจากที่อื่นละอยู่ๆจะออกมาก็ออกแล้วก็
เออ
อืมใช่ใช่
หายไปแล้วก็ออกมาใหม่แต่นี่คือเหงือก
ใช่
อื
อักเสบ
ม
อืม
อืม
แล้วเหงือกร่นล่ะคะคุณหมอ
เหงือกร่นก็คือเหงือกมันลงไปจากระดับปกติอันนี้ส่วนมากจะเป็นจากแปรงฟันผิดวิธี
ครับ
อ
ครับผม
แล้วก็เหงือกืร่น
ม
อืม
อืม
มีหลายอย่างอืม
อืมเออเออเนอะมันแบบแค่ เหงือกอย่างเดียวนะ
ครับ
อืม
ยังเป็นแบบหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยนะ
เยอะเยอะมีให้มีเยอะ
แล้วมีอะไรที่แบบว่าเป็นร้ายแรงที่สุดสำหรับโรคเหงือกเนี่ยคือโรคอะไรคะ
ก็คือเป็นเยอะจนกระทั่งลามไปถึงกระดูก
ครับ
ที่รองรากฟันแล้วกระดูกละลายแล้วฟันก็อยู่ไม่ได้ก็หลุดออกมา
อืม
ครับ
อื
อันนั้นนะคะอย่างนั้นน่ะอืม
ม บางคนนะรู้สึกว่าฟันแค่ฟันหลุดก็ช่างมันอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
แต่จริงๆแล้วแบบ
ไม่ได้
แต่เราเสียดายนะ
ไม่ได้ไม่ได้
เราเสียดายนะเรา
เ
เออ
เสียดายฟันมาก
ออมันแบบ
ด้วยความกลัวหมอฟันอย่างนั้นน่ะผมว่านะ
เลย อืมอืมอืม
จริงๆกลัวหมอฟัน
อืม
อืม
มันไม่
ครับ
อืม
ไหวมันเครื่องมือพี่ตั้มมันไม่ได้หรอก
อืม
ใช่
เออแต่ว่าจริงๆไอ้กลัวหมอฟันเนี่ยไม่แปลกนะหมอว่า
<laughs>
ครับ
คนที่ไม่กลัวหมอฟันน่ะ
แปลกเหรอ
แปลกนะ <laughs>
ครับ
<laughs> เออ
อ้าวจริงๆนะแต่กลัวก็ต้องไปอะค่ะใช
ต้องไปนะคะเพื่อสุข่ภาพฟันที่ดีนะคะ
ครับ ครับครับอืม
อืม
คุณหมอคะเราเคยได้ยินคำว่าแมงกินฟัน
ตอนเด็กๆเนาะ เวลาเด็กๆกินช็อกโกแลตอย่างเงี้ยจะมีคนชอบมาแซวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม แมงกินฟัน
เป็นยังไงครับ
มันคืออะไรคะ
จริงๆมันก็คือฟันผุ
ก็คือฟันผุ
อ๋
อื
ใช่มันก็คือฟัน
อ
ม
ผุนี่แหละแต่คนโบราณเขาจะเรียกว่าแมงกินฟัน
ครับ ครับ
อืมแล้วฟันผุนี่มันจะเกี่ยวข้องอะไรกับเหงือกบ้างไหมคะคุณหมอ
อืม ถ้าเกิดว่ามันไปผุในตำแหน่งที่เราใกล้ๆเหงือกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็เวลาเศษอาหารไปติดมากๆเหงือกตำแหน่งนั้นมันก็อักเสบง่ายขึ้น
อืม
อ๋อเพราะว่าเขาอยู่คู่กันอย่างที่คุณหมอบอก
ใช่ ใช่เขาอยู่
ครับ
ไง
ตรงซอกฟันแล้วก็ไปติดตรงนั้นพอดีเลย
อ๋อ
ดูแล้วจะเป็นอาการเกี่ยวกับการดูแลช่องปากและฟันไม่ดี
ใช่แล้วใช่แล้ว
ถ้าเกิดเราดูแลช่องปากและฟันไม่ดีจริงๆนะครับเรียงตามลำดับสิ่งที่จะเจอนะครับจากน้อยจะไปหามากเราจะเจออะไรบ้างครับ
ก็อาจจะเจอจากเหงือกอักเสบก่อนนะคะ
อันนี้เบาๆนะฮะครับ
แล้วก็จากนั้นพอลามมากๆก็เป็นโรคปริทันต์ก็คือกระดูกละลายแล้วก็ฟันหลุด
โอ้โ
อือหือ
แล้วก็หรือว่าดูแลไม่ดีก็คือมีฟันผุร่วมด้วย
ฮ อื
ฟันผุ
ม
มากๆจนกระทั่งบูรณะไม่ได้มันก็ต้องถอนเหมือนกัน
อื
คือสุดท้าย
อืม
มันเป็นเยอะเพราะฉะนั้นพอเริ่มมีอะไรก็คือหมั่นไปพบทันตแพทย์ค่ะ
ม อ
ก็คือเหงือกจ๋า
ื
ทำ
ฟันลา
ม
ตอนใช่ทำตอนที่เป็นน้อยอะง่าย
ก่อน อืม ครับ
คนไข้ที่มาหาคุณหมอเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอะไรมาคะเกี่ยวกับฟันเยอะที่สุด
ส่วนมากเหงือกอักเสบแล้วก็ฟันผุนี่สองอันเนี้ยเจอเยอะ
ครับ
สาเหตุที่เหมือนกับคนไข้เป็นเหงือกอักเสบเยอะนี่มันเป็นเพราะอะไรอะคะคุณหมอ
ครับ
แปรงฟันไม่ถูกวิธีหรือดูแลช่องปากไม่ถูกวิธีค่ะ
อื
อื
ม
อืม
ม
เป็นอาการที่แบบโอเคเกิดขึ้นได้ง่ายเพราะดูแลไม่ดีปุ๊บก็จะเหงือก่อักเสบก่อนเลย
แปรง ใช ก็จะเหงือกอักเสบเลย
คือมดเคยได้ยินเขาบอกว่าถ้าเกิดเราไม่ไปขูดหินปูนเลยเนี่ย
นะครับ ครับ
ก็จะเป็นเหงือกอักเสบถูกไหมคะคุณหมอ
ส่วนมากนะแต่หมอเคยเจอบางคนเขาแปรงฟันดีมากเลย
ครับ
ดีมากคือเขาแทบไม่ต้องไปหาหมอฟันนะเขาดูแลตัวเองดีมากเนี่ยแทบจะไม่มีเหงือกอักเสบเลย
อืม โอ้แต่นั้นมันน้อยคนมากเลย
น้อยน้อยน้อย
ยากมากนะฮะ
อืม
ยาก
ยากมาก
คุณหมอเราควรไปขูดหินปูนทุกทุกทุก
6 เดือนครั้งนะคะ
ครับ
อู้ตาย
คือแนะนำว่าอย่างน้อยก็สัก6 เดือนครั้งแต่ว่าถ้าใครฟันดีมากหมอก็อาจจะบอกว่าเอาปีละครั้งก็พอ
ครับ
แต่ใครถี่มากๆใช่ไหมแบบมีเยอะมากก็อาจจะขอเป็น4 เดือนครั้ง
พี่ตั้มทาน6
อืม
เดือนครั้งได้ไหม
ครับ 6ครับ
จริงเหรอ
อ
6 ครับ
พี่ตั้มเป็นคนไอ้นี่มากเลยอ่ะ
ืม
ครับไม่หรอกครับก็คือไปหาหมอเป็นหวัดไหนๆมาแล้วก็ไปต่อเลย <chuckles> ควบคู่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณอย่างนั้นแล้วก็นัด
<laughs>
อะไร
คุณหมอเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
อะอย่างนี้ดีนะ
นะ
หนูไม่ได้จริงๆอ่ะ
อะไรอย่างนั้นนะอืม
เหรอไม่ถึง
ไม่ถึง
อืม
ไม่ถึง
ชาติเนี้ย 2 ครั้งเองมั้ง
แล้วสักเท่าไหร่ โอ้โห อ๋อเป็นรายชาติ
ล้อเล่น
<laughs> อ๋อ
น่าจะสัก
6 ปีครั้ง
ก็ไปก็ไปควรจะไปควรจะ
น่าจะสักเกือบปีแล้วเนี่ย
อ๋อ
ไป
ก็ไป
อืม
ไม่ได้
มีเวลา
แปลว่าวัย
6 ครั้งไม่
ก็ไป
รุ่นอยู่ยังรู้สึกว่าฟันแข็งแรง
ได้อาจจะ เพราะว่าเราไม่ได้ถูกปลูกเอานี่พูดกันจริงๆนะเรา
อืม
อ่า
ไม่ได้ถูกปลูกฝังว่าเรื่องฟันเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
อืม
อย่างที่เคยคุยกันเป็นประจำว่าผู้หญิงเนี่ยสนใจเรื่องหน้าก่อน กลัวเหี่ยว
อืม
มีสิวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ นะ
โอ้มีสิวนี่
เออ
บางทีตายไม่กลัวนะกลัวเหี่ยวก่อน
จะเป็นจะตาย มีเม็ดหนึ่งนี่แบบจับมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาฉีดเลยอ่ะคือทนให้มันอยู่บนหน้าฉันไม่ได้อ่ะแต่หินปูนอยู่เป็นปีฉันไม่รู้สึก
ไม่มีพลาดเลย <chuckles>
ไม่
นั่น
อะไรนะ
สนใจ
น่ะสิอืม
ฉันก็อยู่กับนางได้นะ happy ดี
<laughs> จริงๆไม่สนใจ
น่าสงสัย
แต่จริงๆแล้วมันควรจะ6
อะไรอย่างเงี้ย
เดือนครั้ง
6 เดือนครั้งค่ะไปดู6 เดือน
ครับ ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูไปเลยหนูสัญญา
ครั้ง
ไปเลยไปหา
คุณหมอ
เออ
คุณหมอเลย
ไปอาทิตย์หน้าละกันพรุ่งนี้หนูไม่ว่าง
นั่นแหละ
<chuckles> เริ่มเลื่อนแล้ว
<laughs> นิดนึงนิดนึงนิดนึง
ขออนุญาตกลับมาถามเรื่องสำคัญที่คุยกันอยู่ครับเรื่องหินปูนที่
อะไร ค่ะ
อ่า
เกาะอยู่ตามซอกฟันเนี่ยมันคืออะไรครับ
หินปูนก็คือตัว น้ำลายนะบวกกับคราบอาหารมันก็เป็นพลาคอยู่นานๆมันก็จะกลายเป็นหินปูนค่ะ
อ๋
ครับ
ใช
อ่แล้วเราแปรงฟันทุกวันมันไม่หมดไปเหรอคะคุณหมอ
อืม
เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าในระยะเวลาตั้งแต่ไม่มีพลาคไม่มีหินปูนเลยจนกระทั่งหินปูนมาเกาะเนี่ยใช้เวลาแค่48ชั่วโมงนะ
มันไม่ออกเหรอครับ
อุ้ย
อืม
เพราะฉะนั้น
ทำไมเร็วจัง
คุณแบบมีตำแหน่งที่คุณพลาดคุณไปไม่ถึงเนี่ยแค่48ชั่วโมงหินปูนมาแล้ว
แล้วทุกคนต้องมีไหมครับหินปูนเนี่ยคือหมายถึงว่า
ส่วนมากจะมี
ถ้ามีน้ำลายก็มีเหรอพี่
เหรอฮะ
ใช่ยกเว้นว่าใช่ใช่
เหรอ คือไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้นยังไงก็ต้องมา 48 ชั่วโมงเนี่ยี
ส่วนมากม เออยกเว้นว่าเขาแปรงดีมากเลยเขาแปรงแบบ
อ๋อ
แปรงทุก 48 ชั่วโมง
ละเอียดมาก เออมันก็2 วันนะก็ควรจะ
เนาะ
เออถ้าเกิดแปรงทุกวันมันก็ได้อยู่นะ
<laughs> ใช่ถ้าถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าแปรงละเอียดจริงๆเนี่ยมันไม่ควรจะมี
ใช่ไหมเช้าเย็นอีกมันทุก 12 ชั่วโมง อ่ะขอแปรงสีฟันครับ
เออไม่แต่ว่าบางจุดมันเข้าไปไม่ถึงจริงนะพี่ตั้มคือเหมือน่
<laughs> ใช
อืม
แบบเราก็พยายามแต่ว่า
ครับ
มดคิดว่ามันก็ต้องมีจุดที่เราเหมือนกับเป็นจุดบอดอะ
ใช่ มีค่ะ
ครับ
มีโดยเฉพาะอย่างสมมติฟันบนข้างในหรือฟันล่างด้านลิ้นเนี่ยจะเป็นจุดที่แปรงยาก
ครับ
อ
ครับ
แล้วก็คนไข้ก็
ืม
อืม
จะบอกว่าหมอเพิ่งขูดหินปูนไปแป๊บเดียวไม่กี่เดือนทำไมมันขึ้นมาแล้วคือจริงๆแปรงไม่ถึงไง
ครับ
อื
ถ้าแปรงถึงมันก็ไม่ค่อยขึ้น
ม มดเคยเห็นเขาแบบมียาสีฟันที่เขาเคลมเลยนะ
อืม
ว่าช่วยเรื่องหินปูนอะไรเงี้ยมันจริงเหรอคุณหมอ
หมอก็อยากจะพิสูจน์เหมือนกันหมอก็ไว้มันต้องลองดูไปใช้ก่อน
เขามีงานวิจัยไหมคุณหมอเรื่องแบบเนี้ย
เขา
พอเขาแบบออกมาปั๊บจะมีใครไปวิจัยไหมว่าเกิดขึ้นจริงไหมอะไรเงี้ย
บริษัทเขาวิจัย
อืม
ตอนนี้ของคนอื่นเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
คราวนี้พอเป็นบริษัทเขาเราก็นะ
เราก็พูดไม่ได้
พูดยาก
อ
ใช่เราพูดไม่ได้
ื
อืม
อย่างเงี้ย
ครับ
ม
อาจจะดีจริงๆก็ได้
อืม
มันลองดูแต่
ครับ
ต้องลอง
จริงๆแล้วก็ควรไปพบแพทย์อยู่ดีไง
ใช่
เพราะว่ามันไม่ใช่แค่
ใช่
ใช่
เรื่องหินปูนพี่ตั้ม
ถูกต้อง
ใช่
ไปดูเรื่องเรื่องเหงือกอะไร
มันมีใช่มันมีอันอื่นด้วย
หลายอย่างนะคะคราวนี้ถามคุณหมอต่อค่ะว่าถ้าเหงือกอักเสบเนี่ยเป็นต้นๆอาการเบื้องต้นที่เราจะ
ครับ ครับ อืม
อืม
สังเกตได้เนี่ยเราจะรู้สึกยังไงคะ
ครับ
ก็คือว่ามีเหงือกเริ่มมีสีแดงผิดปกติแดงขึ้นแล้วก็ดูบวมๆขึ้นตามขอบฟันอะไรพวกเนี้ยบางคนไม่เจ็บเลย
เจ็บไหมคะคุณหมอ อืม
บางคนไม่มีอาการเจ็บเลย
อ๋อก็เป็นได้เหมือนกันอ๋อนึกว่าต้อง
เป็น
อ
เจ็บเสมอ
ได้แล้วก็คือเวลาแปรงฟันเลือดออกเยอะผิดปกติ
ืม
ครับ
แต่ก่อนเลือดไม่เห็นออกเลยนี้โดนนิดโดนหน่อยออกอันนั้นนะคะเป็นสาเหตุเริ่มเป็นอาการเริ่มแรกของโรค
อื
อืม
เหงือกอักเสบ
สังเกตตัวเองอะเนาะ
ม
ต้องคอยสังเกตนะต้อง
ครับ
อ๋อ
คอยสังเกต
ครับ
แล้วถ้าทิ้งไว้ไม่รักษา
มัน
จะเป็น
คุณหมอ
ก็จะเป็นเยอะมันก็จะเป็นเยอะใช่
ไงครับ ก็จะลามไปเรื่องอื่นๆละ ครับ
ใช่เป็นเยอะแล้วบางทีก็ทำให้เหงือกบวมเหงือกร่นหรือกระทั่งโรคเป็นโรคปริทันอะคือลงไปเยอะ
อืม
อืมไม่อยากให้เจอแบบนั้นเลย
ไม่อยากให้เจอ
แล้วถ้าจะรักษาตามขั้นตอนล่ะครับคุณหมอแนะนำยังไงครับแต่ละขั้น
ก็ ไปเช็คไปขูดหินปูนถ้าเป็นไม่เยอะก็ขูดหินปูนปกติ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ถ้าเป็นเยอะก็อาจจะมีการรักษาโรคเหงือกเขาเรียกการ ทำความสะอาดให้มากขึ้นน่ะนะคะร่วม
อื
ครับ
ด้วยเนาะ
มไม่น่ากลัวใช่ไหมคุณหมอ
ครับอืม
ไม่น่ากลัวคุณมด <laughs> ไม่น่ากลัว
คุณหมอแล้วเวลาเราไปขูดหินปูนเนี่ยนะครับจะทุก6เดือนหรือว่าทุก4เดือนก็แล้วแต่เนี่ยคุณหมอเขาจะเคลือบฟันให้ด้วยอันนั้นเขาเคลือบอะไรครับ
อืม
อันนั้นเวลาสมมติเราขูดหินปูนเสร็จก็จะมีผงขัด
ครับ
บางทีก็จะผสมฟลูออไรด์ขัดให้ด้วยแต่ในกรณีที่เด็กเล็กๆอายุต่ำกว่า13อะค่ะเรามักจะให้อมฟลูออไรด์ให้ฟลูออไรด์
ครับ อ
อืมอืม
ด้วยแต่ของเราก็ไม่ต้องทำแล้ว
ืม
ค่ะเออ
อืม ครับอืม
นะก็น่าสนใจนะแต่ว่าคราวนี้พอคุยกันไปคุยมาแปลว่าเวลาคนที่จะเริ่มต้นรักษาโรคเหงือกค่ะคุณหมอ
ครับ ครับ
ต้องมีวินัยในการไปพบแพทย์
ใช่
ถูกไหมคะคือที่มดถามอย่างนี้เพราะว่า48ชั่วโมงมันมาใหม่แล้วอะพี่ตั้ม
ใช่
ใช่เร็วมาก
หินปูนนะ ใช่ไหม
เร็วมาก
เร็วมาก
ก็คือมีวินัยกับตัวเองด้วยว่าอยู่บ้านก็ต้องแปรงฟันดี
ค่ะ
ครับ
จะมาหวังพึ่งแต่หมอเราก็นานๆเจอกันทีนะนานๆ
ค่ะ
ครับครับ
เราเจอกันน่ะแต่ว่าคนไข้ก็ต้องดูแลตัวเองดีมากพอสมควร
ครับ
อ่านะคะก็เรียกว่าต้องมีวินัยค่ะคุณหมอคะมันมีอาหารอะไรที่แบบบำรุงเหงือกและฟันเป็นพิเศษไหมคะ
นะคะ อาหารปกตินี่แหละที่เราทานที่มันแบบว่าพวกโปรตีนพวกผักพวกนั้นเลยพวกนั้น
ผักสดผลไม้วิตามินครับผม
อื
เลยแต่อาหารที่
ม
อืม
หลีกเลี่ยงดีกว่า
อ่า
เออ
พวกทอฟฟี่เหนียวเหนียว
ครับ ครับผม
โอ้ชอบมากเลยอ่ะมันจะมีเป็นคาราเมลเนาะ
ลูกอมอะไรที่แบบใช่อันนั้นโอเคลือบฟันเลย
อืม เหรอฮะอืม
โอ้ยตายแล้วดีจังเลยอ่ะมันมีขนมบางอย่างคุณหมอที่กินแล้วมันติดเข้าไปในฟันนะพี่ตั้ม
<laughs> ใช่ ใช่
ตังเม
เออขนมหวานที่แบบต้องเอานิ้วแคะอย่างเงี้ย
ใช่อย่างนั้น อันนั้นน่ะตัวดีเลยใช่
อันนั้นห้ามใช่ไหมโอเค
ไหนทำท่าแคะใหม่สิ
เพราะว่ามันจะ
<laughs> โอ้โหแคะน่ากลัวมากเลยมันแปลว่าติดหนักนะนั่นน่ะ
ฉันแบบ
ติด
realistic มาก
เออโอ้โ
มาก
อะแคะอย่างเงี้ย
ห
อันนั้นนะคะไอ้พวกเหนียวเหนียวที่ติดฟันน่ะตัวดี
อย่าไป
อ่า
เลย
กิน
แล้วถ้าไม่เหนียวแล้วคุณหมอเป็นพวกเขาเรียกอะไรนมไข่มุกชาไข่มุก
ตัวดีเลย
เออชากาแฟ
แต่หวานหวาน
คือไอ้ตัวกลุ่มเนี้ยมันจะมีน้ำตาลสูง
ใช่
น้ำตาลสูงก็ทำให้พลาคเกาะ
อื
ได้เยอะก็
ใช่
ม
แล้วพวกไข่มุกอะไรมันก็ไปติดได้นะนั่นน่ะมันก็เหนียวๆอยู่ดีอะ
ธรรมดา ใช่ใช่ตัวนั้นแหละเม็ดนั้นแหละ
ชากาแฟบุหรี่
บุหรี่บุหรี่เนี่ยตัวสำคัญเลย
อืมครับ
เป็นตัวที่ทำให้โรคเหงือกเป็นเยอะที่สุดเลย
อ๋อ
ครับอืม
คนสูบบุหรี่แล้วก็บางทีเลิกสูบไปตั้งนานแล้วนะคะยังพบว่ายังมีผลอยู่เลยอ่ะ
อ
อืมคือเขาสะสมมาตั้งแต่ตอนสูบใช่ไหมครับ
ื ม
ใช่คือบุหรี่เนี่ยเป็นทำนอกจากเหงือกอักเสบแล้วคือกระดูกที่รองรากฟันละลายด้วย ส่วนมากเลยที่เจอคนที่ฟันโยกโยกแล้วเป็นผู้ชายนะถามก่อนเลยสูบบุหรี่หรือเปล่า
อืม ครับ ครับ
แล้วส่วนมากจะเป็นส่วนมาก
ส่วนใหญ่ทั้งนั้นเลยเนาะ ครับ
เลย
อืมแต่ไม่ค่อยกลัวหรอก
อืม อืม
พวกเนี้ย
เพราะอะไรเราไม่ได้สูบ
ให้ไปกลัวเรื่องมะเร็งมากกว่า
อ๋อ
<laughs> อาจจะเห็นผลกว่า
อาจจะเห็นผลเร็วกว่าเอาละค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อช่วงนี้พักสักครู่นะคะ
นั่นน่ะสิโอเค เดี๋ยวกลับมาครับ